วันนี้จะมาคุยเรื่องของการตรวจสุขภาพองค์กรครับ สำหรับคนทั่วๆไปนะครับก็ยังต้องมีการตรวจสุขภาพ องค์กรก็คล้ายๆกับคนเราเนี่ยนะครับถ้ามีการตรวจสุขภาพอยู่เป็นประจำก็จะสามารถป้องกัน การเกิด โรคภัยไข้เจ็บ <laughs> ให้กับองค์กรได้ วันนี้ก็จะขอแนะนำนะครับแนวทางที่ผมมักจะใช้ในการที่จะตรวจสุขภาพองค์กร ซึ่งจะมองออกเป็นมุมมองต่างๆเนี่ยประมาณ5มุมมองด้วยกันนะครับ มุมมองแรกเนี่ยเป็นมุมมองที่สำคัญ เป็นสิ่งที่ถ้าเอามาดูแล้วเนี่ยจะ เรียกว่า มีความแม่นยำมากเพราะว่ามันเป็นข้อเท็จจริงก็คือการตรวจสุขภาพในมุมมองของบัญชีการเงินครับ แล้วก็เอาข้อมูลทางด้านบัญชีเนี่ยที่เป็นเรื่องของข้อมูลย้อนหลังเนี่ยหลักๆเอามาดูแล้วก็มาเปรียบเทียบแล้วก็วิเคราะห์กันหลักๆก็จะเป็นข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของงบกำไรขาดทุนงบดุล นะครับงบ กระแสเงินสดแล้วก็บัญชีต้นทุนเนี่ยเอามาดูซิว่าในแง่ของผลการดำเนินการเนี่ยองค์กรยังสามารถที่จะ สร้างยอดขายสร้างผลกำไรควบคุมต้นทุนต่างๆได้ดีเพียงพอหรือไม่ ส่วนในด้านของการเงินยังสามารถดูแลเรื่องของความมั่นคงทางการเงินให้มีต้นทุนที่ต่ำมีเรื่องของการ เรียกว่าสภาพคล่อง ที่จะทำให้ธุรกิจสามารถดำเนินการต่อไปได้อย่างเหมาะสมมีการใช้เรียกว่า เงินทุนหมุนเวียนนะครับเป็นสต็อกเป็นเรื่องของ วัสดุคงคลังต่างๆเนี่ยได้อย่าง เหมาะสมแล้วก็การจัดการเกี่ยวกับลูกหนี้เจ้าหนี้ได้อย่างถูกต้อง ซึ่งสิ่งเหล่านี้ก็จะเป็นภาพรวมที่ทำให้เราสามารถมีความมั่นใจว่าธุรกิจเราเนี่ยจะยังคงดำเนินการสามารถสร้างรายได้ต่อไปได้แล้วก็มีความมั่นคงทางการเงิน ด้านที่2ที่อยากจะ แนะนำก็จะเป็นมุมมองเกี่ยวกับเรื่องของการตลาดครับเราจะต้องเอาข้อมูลเกี่ยวกับยอดขายนะช่องทางการจัดจำหน่ายต่างๆเนี่ยย้อนหลังที่ผ่านมาเนี่ยเพื่อที่จะมาดูซิว่าเราได้ดำเนินการวางแผนแล้วก็จัดการ ผลิตภัณฑ์ที่นำออกขายแล้วก็ตามช่องทางต่างๆเนี่ยได้อย่างเหมาะสมช่องทางไหนที่ มีช่องทางที่เติบโตนะครับแล้วก็สินค้าเนี่ยขายดีมีกำไรก็มุ่งเน้นแล้วก็สร้างแผนงานเพื่อที่จะยกระดับต่อไปในขณะที่เราก็จัดการสินค้าหรือว่าช่องทางการจัดจำหน่ายที่ เริ่มมีแนวโน้มที่แย่ลงนะครับเพื่อที่จะทำให้องค์กรเนี่ยคงขีดความสามารถในการทำกำไรแล้วก็ตอบสนองความต้องการของลูกค้าได้อย่างถูกต้องนะครับทันตามความต้องการ ส่วนการตรวจวิเคราะห์องค์กรสุขภาพด้านที่3ก็เป็นเรื่องของทางด้านกระบวนการผลิตครับ แล้วก็ต้องมาดูซิว่าในส่วนของกระบวนการผลิตเนี่ยองค์กรยังสามารถที่จะดำเนินการผลิตสินค้าได้อย่าง เหมาะสมกับความสามารถของกำลังการผลิตได้นะครับสามารถที่จะใช้ประสิทธิภาพได้อย่างเหมาะสมไม่มีของเสียมีคุณภาพที่ดีส่งมอบสินค้าตรงเวลาเนี่ยเดียวกันเนี่ยความสูญเปล่าที่เกิดขึ้นต่างๆในกระบวนการผลิตก็มีการ เรียกว่าวิเคราะห์แล้วก็ดำเนินการปรับปรุงอย่างต่อเนื่อง หรือไม่นะครับ การตรวจสุขภาพในมุมมองที่ 4 ก็เป็นเรื่องของคนครับ คนก็มาดูซิว่าเรามีการจัดการเรื่องของคนเนี่ยที่ให้พนักงานมีปริมาณที่เหมาะสม มีขีดความสามารถที่จะสามารถสร้างผลิตภัณฑ์ได้อย่างดี นะครับ มีการจัดการสิทธิประโยชน์ แล้วก็สร้าง เรียกว่าแรงบันดาลใจสร้างขวัญกำลังใจให้กับพนักงาน เพื่อทำให้เขามีความเรียกว่าผูกพันกับองค์กรได้อย่างดี อยู่หรือเปล่า ส่วนมุมมองที่ 5 เป็นมุมมองสุดท้ายก็เป็นเรื่องของการดูภาพรวมแล้วก็การนำองค์กรของผู้นำเรามาดูซิว่าการนำขององค์กรเนี่ยใช้วิธีการนำองค์กรอย่างไรนะครับ ที่จะทำให้มีความชัดเจนในเรื่องของทิศทาง ในเรื่องของการสื่อสารให้กับพนักงานได้ทราบ แล้วก็มีการกำกับดูแลให้พนักงานเนี่ยสามารถทำหน้าที่ของตัวเองได้อย่างเต็มความสามารถ แล้วก็คิดสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ เพื่อที่จะพัฒนาองค์กรให้ก้าวหน้าและก็เติบโตต่อไปได้ ก็ทั้งหมดก็จะเป็นแนวทางในการที่จะ ตรวจสุขภาพองค์กร ซึ่งถ้าองค์กรสามารถดำเนินการได้ครอบคลุมแล้วก็มีผลลัพธ์ที่ดีในทั้งด้าน 5 ด้านนี้ก็น่าจะเชื่อมั่นได้อย่างเบื้องต้นแหละครับว่าเขาจะสามารถที่จะยังคงสร้างความสำเร็จแล้วก็เติบโต อย่างเข้มแข็งได้ต่อไปในอนาคตครับ